ประกาศผลนะครับ รายชื่อผู้โชคดีจาก 1414 Plus นะครับ จากรายการป้ายยาในเทปของกริ่งประตูไร้สายที่น้องไอซ์ถามวัดนำมารีวิว แล้วก็แจก1ตัวเราได้บอกในรายการนะครับว่าเราจะสุ่มจากน้องไอซ์นะครับกับในส่วนของเลขที่สมาชิกใน 1414 Plus นะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราไปสนทนากับน้องไอซ์นิดนึงเพื่อให้น้องไอซ์เลือกในส่วนของหมายเลขกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ครับสวัสดีครับน้องไอซ์ครับ
สวัสดีครับ
แหมก็อย่างที่เราเคย บอกกันไว้ว่าเราจะมาสุ่มจากเลขสมาชิกใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แจกในส่วนของกริ่งประตูรู้สึกมีหลายคนสนใจน่าดูเลยนะเพราะมันมีหลายเสียงใช่ไหมครับผม
มีหลายเสียงครับผม
แหมก็ลองมาสุ่มกันเลยซึ่งสมาชิกของ 1414 Plus เนี่ยมีเป็นหลักพันนะครับผม
อืม
ก็หลักพันเนี่ยมีก็คือมี0 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้พี่ขอเลือกเองนะ
ครับผม
ส่วนหลักร้อยเนี่ยหลักหน่วยหลักสิบน้องไอซ์โปรดเลือกครับผม
ยินดีครับงั้นถ้าเป็นหลักร้อยผมขออนุญาตเลือกเป็นเลข3ครับ
โอ้เลข3เขาว่า3นั้นดีพร้อมเพราะประกอบไปด้วยธงไตรรงค์ของเราอย่างหนึ่งละ
ใช่แล้ว <laughs>
พระรัตนตรัยก็อีกหนึ่ง
ครับผม
3แล้วอะไรต่อครับ
หลัก หลักสิบนะครับขออนุญาตเป็น
ครับ
เลข9ครับ
โอ้โห39เขาว่าการเลือกเลข9จะต้องเจริญก้าวหน้าเอ๊ะเราเป็นหมอคอมหรือหมอดูกันเนี่ยครับผม
หมอดูแน่ๆเลยครับ
โอ้แม่39แล้วลงท้ายด้วยหลักหน่วยคืออะไรครับผม
<laughs> ครับผม หลักหน่วยเป็นเลข2ครับผม
392นะครับผมก็รางวัลที่1งวดประไม่ใช่ละ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอครับอย่างนี้
แม่392นะครับผมแต่ว่า
ครับผม
เดี๋ยวพี่หมอคอมจะไปรวมกับเลขหลักพันนะครับผมแล้วก็จะไปตรวจสอบกับใน
ครับ
ทีมงานสักแป๊บหนึ่งนะครับน้องไอซ์ครับฝาก <laughs> น้องไอซ์ครับผมฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยไหมครับในส่วนของการใช้กริ่งประตูแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็ กิ่งประตูเนี่ยจริงๆแล้วมัน ประโยชน์นี่มัน หลากหลายนะจริงๆมันไม่ได้แค่ สำหรับคนที่แบบว่าอยู่บ้านรอรับพัสดุอย่างเดียวเนาะจริงๆแล้วคนที่ทำงานเกี่ยวกับขายของเนี่ยก็ เหมาะสมจริงๆนะแบบบางทีเขามากดเรียกเราเราอยู่ในห้องน้ำหรือเราทำอะไรอยู่ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบรับรู้ได้อะไรมาเนี่ยครับประโยชน์ก็หลายหลายอย่างเลยครับผม
ก็น้องไอซ์จะมอบโชคให้ใครเดี๋ยวไปตามกันดูนะครับขอบคุณน้องไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับผม
โอเคเพื่อนๆไปรอฟังผลอีกครู่กันเลย ว้าว มาแล้วครับผม ก็ผลจากที่ไปตรวจสอบมานะครับ เลขนี้ที่น้องไอซ์บอกมา 392 แต่ตัวหน้าจะเป็น X นะครับ ผมไม่บอกว่า X นั้นจะเป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 นะครับผม ยินดีด้วยนะครับกับคุณสุภาพสตรีครับ ยินดีด้วยนะครับกับคุณจังหวัดอะไร ไม่รู้ ยินดีด้วยกับคุณ พอแล้ว เริ่มเลย ยินดีด้วยนะครับกับคุณดวงกมลสุทธิรอดครับผม สามารถติดต่อรับของรางวัลได้นะครับ ผ่านเพจ Facebook นะครับ อินบ็อกซ์มาได้ที่เพจ 1414 Plus นะครับ แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ในการส่งของรางวัลไปให้ หรือไม่สามารถที่จะอินบ็อกซ์มาที่เพจ Facebook 1414 Plus ได้ ก็ติดต่อเข้าที่ 022463835 ต่อ 310 นะครับ เพื่อติดต่อรับของรางวัลอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของคุณแจ้งในส่วนของกับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็นเลขเดียวกับฐานสมาชิกของ 1414 Plus นะครับ ยินดีด้วยกับคุณดวงกมลสุทธิรอดนะครับ กับในส่วนของของรางวัลที่ได้มาเพื่อ Happy Christmas กันเลยนะครับ Happy New Year and Merry Christmas นะครับก็น้องไอซ์ฝากเราร่วมกิจกรรมมาขอบคุณน้องไอซ์ธรรมวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 1414 Plus นะครับ กับผมนายหมอความสิทธิโชคทางทีมงานทั้งหมดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ในวันอาทิตย์นี้กันแล้ว ใครได้ของขวัญอะไรมาบอกกันด้วยนะอ๋อโอเค ตอนนี้บริการหมอคอมก็เปิดอยู่ แล้วก็ทำการบันทึกเสียงไปด้วยอ่ะมีคนโทรมาแล้ว เดี๋ยวไปรับสายก่อนนะครับ สวัสดีครับผม